กลับบ้านกันยังอ่ะ ไปไหนดีวะเต๋า เฮ้ยเดี๋ยวยังไงเรากลับบ้านก่อนแล้วนะ
เฮ้ยเล่นเกมดีกว่ามั้ง
โอเคบายบาย
ไม่เอาไม่มีตังค์ว่ะ
นะ
เต็งเลยหญิงที่ฟาด
บายบาย เค้กเต่ารอด้วย
ไม่รอ
บอสวันนี้เรียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะดูดิเนี่ย ข้อเนี้ย
อ๋อข้อเนี้ยนะ ก็เอาสอง <coughs> x ที่มันยกกำลังสองอะตกเอาสองมาข้างหน้าใช่ป่ะก็จะเป็น10ลบ2x เท่ากับ0ย้ายไปย้ายมาก็ได้เท่า x เท่ากับ5เข้าใจปะ
เข้าใจแล้วขอบคุณมากนะ
เออถ้าวันหลังมีอะไรสงสัยก็ตอนเย็นก็มาถามแล้วกัน
เฮ้ย เรียนไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
ในห้องไม่ยอมตั้งใจเรียนแล้วกัน
แหมใครจะไปเก่งเหมือนโบ๊ทล่ะ เครียดจริงๆนะเนี่ย
ไปพาไปนั่งเล่นๆก็จะดีขึ้น
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
ด้วย นักเรียนครับ วันนี้ครูมีข่าวดีจะมาเล่าให้นักเรียนฟัง มีเพื่อนเรา คนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความสามารถในด้านกีฬาชกมวย เขาได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันชกมวยในกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน และได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศกลับมา บุคคลคนนั้นคือนรากรครับเชิญนรากร ในโอกาสนี้อยากจะให้นรากรได้เล่าความรู้สึกให้เพื่อนฟังครับ
ก็ผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รางวัลนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจไปเชียร์ผมครับผม
โบเราชอบจ้ออ่ะโบว่าจ้อเป็นไงบ้าง
ไอ้โจ้ ไอ้โจ้มันก็ดีนะเออกีฬามันก็เล่นเก่ง แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงอ่ะ เรื่องผู้หญิงอย่างเงี้ย นี่ว่ามันก็เจ้าชู้นะ เออแต่ถ้าเกิดตี้จะคบกับมัน ก็ได้นะแต่ให้ตี้คิดดีๆแล้วกันนะ
ไอ้เหี้ยน่ากินกินแล้ว วันนี้เราต้องเต็มที่แล้วเราต้องเต็มที่แล้ววันนี้ หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ฉลองกันหน่อยเว้ยได้เหรียญมา
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยรู้สึกใหญ่ๆเหลือเกินนะ ถึงใจจริง
โจ้ ได้ข่าวว่านัตตี้ชอบมึงว่ะ
ๆเฮ้ยอายุนี่ทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้อ่ะกูก็ไม่มีอย่างนี้ต้องถามพี่ชาร์ปแล้ว
ไม่มีไม่มีเหรอเฮ้ยกูก็ไม่มีเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยมึงต้องจัดแล้วล่ะเนี่ย
คงต้องงั้นมั้งชนกันหน่อยดีกว่ามั้ง
ไม่ได้แล้วชนแล้วเนี่ย
จัดไป
ไม่เอาแล้ว
เอ้ย โอ้โห
ของมึงนี่เปิดยากนะ
นานจังเนี่ย
เฮ้ยไงเนี่ยได้ข่าวคบกับเนตตี้ไงเนี่ย
แน่นอนนี่ว่า
ผมมันได้เดือนกว่าเนี่ยวันนี้ว่าจัดสักดอกหนึ่งหาบ้านว่างด้วยว่ะ
เฮ้ยอย่าลืมนะยึดอกพกถุง
เฮ้ยธรรมดานิดนึงนิดนึง
เลย
ตี้ มันมีเรื่องไม่สบายใจจะบอก วันนั้นเราไปได้ยินในโจ้มันพูดว่า มันจะทำ มิดีมิร้ายกับตี้อ่ะ
โบ๊ททำไมโบ๊ทต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะทำไมต้องใส่ร้ายโจ้ด้วย เราไม่อยากจะคุยกับโบ๊ทแล้ว
ซี่ ไปซื้อของกับเราหรือเปล่า
ไปจ้ะ
ยังไงดีวะ
โจ้จะไปไหนเนี่ย
ก็ไปซื้อของไง
ที่ไหนอ่ะ
นี่ข้างหน้าเนี่ยเซเว่นเนี่ย เดี๋ยวแวะเซเว่นแป๊บนึงแล้วกัน ตี้เดี๋ยวลงซื้อของแป๊บนึง กินอะไรเปล่า
ไม่เอาอ่ะไปเร็วๆเถอะ
อืม นัตตี้ไปเอาเปล่าข้างหลังให้หน่อยดิ
ได้
เปล่านะ
เออ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
สงสัยพี่เขาออกไปแล้วมั้งกินน้ำก่อนนะ เอากินขนมเปล่า
รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ กลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวไปส่งบ้านก็ได้ เฮ้ย เมื่อวานแม่งเสียงานเลยว่ะ
ทำไมวะ
ไอ้โบ๊ทแม่งตามมา แม่งจะเอาเรื่องกูถ้ากูไม่เลิกคบแนตตี้ว่ะ
อย่างนี้ก็เซ็งกันเลย
เซ็งเลยไม่เป็นไรโจ้ ผู้หญิงมีเป็นล้านยังไม่เกิดยังเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นกันไม่ต้องร้อง
ไม่เป็นไร
อื้อ
โบ๊ทตี้ขอบคุณโบ๊ทจริงๆนะ ถ้าไม่ได้โบ๊ทอะแย่เลยตี้ไม่รู้ว่าโจ้เป็นคนแบบเนี้ยขอบคุณจริง
เออไม่เป็นไรหรอก ทีหลังพูดอะไรไปอ่ะเชื่อกันบ้าง
ๆจ้า
หลังจากวันนั้น โจ้ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ส่วนบ๊วยกับแนตตี้ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป